แล้วกูชี้หน้าเป็นหนึ่งที แล้วมันก้าวข้ามความจะบนมีกั้นหน้าต่างในหมอนี่ มันมีกั้นหน้าต่างในหมอนี่มึงยา มา แล้วกูวิ่งรอบยาวไงแล้วกูวิ่งรอบยาวไง แล้วกูวิ่งรอบยาวไง มาดิ กูวิ่งรอบยาวไง แล้วกูพับไม้บน มา ไม่รู้อยู่ไหนไม่รู้อยู่ไหนแต่มาแล้วแต่ไม่รู้อยู่ไหน โอ้มันวนหาเราอยู่นะไอ้นั่นมันวนหาเราอยู่